สนับสนุนโดย Benefit โปรตีนดีๆจากพืช
เว็บไซต์สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.เปิดเผยความคืบหน้าผลคดีกล่าวหานายสุนทรเมื่อครั้งดำรงตำแหน่งรองผู้ว่าราชการจังหวัดและเมื่อครั้งดำรงตำแหน่งปลัดจังหวัดกับพวกทุจริตเงินในการจัดซื้อกระเช้าของขวัญทุจริตเงินโครงการสัมมนาเสริมสร้างความเข้าใจครูสอนศาสนาอิสลามเบียดบังเงินค่าทำงานล่วงเวลาของผู้ใต้บังคับบัญชาเบิกจ่ายเงินค่าวัสดุสำนักงานไปใช้ประโยชน์ส่วนตัวและเบิกจ่ายเงินงบประมาณโดยมิชอบซึ่งถูกคณะกรรมการปปช.ลงมติชี้มูลความผิดทางอาญาตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบแปด หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ประกอบมาตรา เก้าสิบเอ็ด ตั้งแต่เมื่อวันที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา ความคืบหน้าล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาค เก้า มีคำพิพากษาว่านายสุนทรจำเลยมีความผิดตามมาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบแปด เดิม การกระทำของจำเลยตามฟ้องข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง และ หนึ่งจุดสอง เป็นความผิดหลายกรรมต่างกันให้เรียงกระทงลงโทษทุกกรรมเป็นกระทงความผิดไปตามมาตรา เก้าสิบเอ็ด จำคุกกระทงละ ห้า ปีจำเลยให้การรับสารภาพเป็นประโยชน์แก่การพิจารณามีเหตุบรรเทาโทษลดโทษให้กึ่งหนึ่งตามมาตรา เจ็ดสิบแปด กระทงละกึ่งหนึ่งคงจำคุกกระทงละ สองปี หก เดือนรวม สอง กระทงจำคุก สี่ ปี สิบสอง เดือนทั้งนี้คดียังไม่สิ้นสุดจำเลยมีสิทธิ์ต่อสู้คดีเพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ในชั้นศาลที่สูงกว่านี้ได้อีก เบื้องต้นคณะกรรมการปปช.มีการประชุมลงมติเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้พิจารณาแล้วมีมติเห็นชอบในการที่อัยการสูงสุดจะไม่อุทธรณ์คำพิพากษาศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาค เก้า สำหรับประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ระบุว่าผู้ใดเป็นเจ้าพนักงานใช้อำนาจในตำแหน่งโดยมิชอบข่มขืนใจหรือจูงใจเพื่อให้บุคคลใดมอบให้หรือหามาให้ซึ่งทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดแก่ตนเองหรือผู้อื่นต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ ห้า ปีถึง ยี่สิบ ปีหรือจำคุกตลอดชีวิต และปรับตั้งแต่ หนึ่งแสน บาทถึง สี่แสน บาทหรือประหารชีวิต มาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ระบุว่าผู้ใดเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบเพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใดหรือปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริตต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ หนึ่ง ปีถึง สิบ ปีหรือปรับตั้งแต่ สองหมื่น บาทถึง สองแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ